ที่ที่
พี่
อืม ทำไม ที่
ปุ้ย
ที่
พี่
อ้าวโอ้ยโอ้ยดิ
พี่ก
นี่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 อ่ะ
นั่น
อ่ะกดกดกด
ริ้วริ้ว
เอาไหมตัวนี้
โอ้ย
โอ้ย
อากี้ดีใจมากเลย หลานพูดภาษา
อา จากอาเป็นโอยเหรอ
โอ้ยโอ้ย อ่านี่จบกัน อ่าก่อนสตาร์ท อ้าวหนึ่ง
จริง
เฮ้ย อันนี้อะไร
Zero
Zero อ่า พูดตาม one อ่า one one
ร้านร้านร้าน
อ่าอันนี้
กดครั้งเดียวลูก
รอนักเรียน
เออ พอนักเรียนโอ้ยจบจากที่ไหนเนาะวะ
ตอนนักเรียน
ใครว่าทอทง เก่งอ่ะอันนี้ล่ะ อันนี้ อันนี้ไปทางไหน อันนี้ไปทางไหนเนี่ย อ่ะเอาดีขีดดิเร็ว อ่ะจะตรงหรือไม่ตรง เอ้ยเก่งอ่ะ
ตรง
อันนี้ล่ะ อันนี้อันนี้อ่ะอันนี้
อันนี้
อันนี้อะไร แตงโมไปทางไหน
ไปทางไหน
ไหนดูดิ ดูสิทเวฟดูขีดเลย โอ้ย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 เอา
ตรงไหนนะตรง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปทางไหน
แตงโมแตงโมนะ
โอ้ย
กลับมาได้ไหม อันนี้ล่ะ อันนี้ล่ะ อันนี้อะไรมะละกอ เอ้ยขีดดิขีดดิเอาไปมันจะตรงไหมนะ เอ้ยตรงอยู่องุ่นองุ่น
อันนี้ล่ะ
องุ่นองุ่น เออขีดไปดิ เอ้
เอ้
ย
ย อันนี้อ่ะ อันนี้กล้วย กล้วยอยู่ไหน
กล้วยอยู่ไหนกล้วยอยู่ไหน โอ้ย
อันนี้ล่ะ อันนี้ล่ะ ว้าว เก่งจังเลย